ชัดจริงๆเลยนะอาวาสนาเอ้ย
เดี๋ยววาสนาจะเต้นให้ดูนะคะ มา ผู้สาวมักมวนหมู่ส่วนไปใส่กับไปหมอลำบันไดจนซอดแจงจางปางพวกเขาอาศัยสิ่งผู้บ่าวน้ำตักสากข้างกางเกงขาดเข่าใส่เสื้อรัดเอวบางบางกะสวยกะเริดเสียง บ่อ่อนซ้อนกะเสือ มีบุญมีงานทุกบ้านต้องมีหมอลำบ้านใดบ่จ้างกับโพดเฟซว่าเพิ่นเจ้าภาพขี้ที่ใจบ่ใหญ่บ่เกินเจ้าภาพขี้ที่ใจใหญ่พ่อกระเทินแพงไว้เฮ็ดอย่างน้อง สิใส่เมิดอยู่บ่จ้า งานบุญบ้านเฮามันจะต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินมัวไทยคำผลสาวน้อยบอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนสินเตยถึกใจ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 อย่าลืมนะพ่อผู้ใหญ่ วาสนาน้ำเดียวค่ะเฮียค่ะ
เอ้ยวาสนาเอ้ย
ผู้สาวมักมวนหมู่ส่วนไปใส่กับไปแต่เรื่องหัวใจบ่ท่านมีภัยเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ท่านมีภัยมาดูหน้าท้องน้อยน้อยน้ำท่วมบ่ท่านแปงอยู่บักหอยน้องน้อยบ่ท่านมีภัยจูบอยู่ให้อยากเคียงคู่ โจกกับปูเก่งบ่จ้า อะจกจกจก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 หูกับปูเก่งบ่จ้า อะจกจกจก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 หูกับปูเก่งบ่จ้า เฮียนะ
อาวาสนาเอ้ย
เฮียค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเฮีย
ลีลาการร้องเพลงของลือนี่มัน มันจะได้ใจเฮียซะเหลือเกินนะอาวาสนาเอ้ยสมแล้วที่เฮียนี่เลือกลือเป็นเมีย แม่ อืม
ทำไมเหรอคะ ลีลาที่มันดีเนี่ย ดีแค่ลีลาการร้องเพลงเหรอคะเฮีย วาสนาคิดว่าลีลาอย่างอื่นน่ะ วาดกับว่าแพ้ไผ่เนี่ยค่ะ
โอ้ วาสนาเอ้ยลือเนี่ยเป็นคนเอาอกเอาใจเก่งดีนะอาวาสนา
เอาทุกอย่างนั้นเลยค่ะ
โอ้ย ว่าแต่ ว่าแปลกใจซะเหลือเกินว่าทำไมลือถึงยังไม่มีผัวละอาวาสนา
เออ
เออ
เฮียค่ะ
เออ
วาดคิดว่าเฮียน่ะเข้าไปพักรอวาดในห้องก่อนนะคะเดี๋ยววาดน่ะจะไปอาบน้ำอาบท่าทาน้ำหอม เข้าไปปฏิบัติเฮียนะคะ
จัดหนักจัดเต็มเลยนะวาสนา
หนักละเนาะ
เออไล่ไล่ไล่
รีบไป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 เฮียคะ รอวาด
โอเค
นอนรอเลยนะคะ
ไล่เลยเอาวาสนา
ไม่ต้องใส่อะไรก็ยิ่งดี
ไล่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 เดี๋ยวอวดจะไปเปิดแอร์เย็นๆรอเลยนะเอาวาสนาเอ้ยอารีบมาเด้อเอาวาสนาเอ้ย
ค่ะ ป่านนี้ไอ้บุญจันทร์กับลูกๆสิเป็นจังไหนแน่นอ